เริ่มจากพรรคเล็กพรรคแรกก่อนพรรคพลังธรรมใหม่
พลังธรรมใหม่
ภายใต้การนำของคุณหมอระวีมาชมาดลเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
คือทำไมครั้งนี้บรรดาพรรคเล็กรวมถึงพลังธรรมใหม่อย่างที่คุณหมอระวีบ่นๆมาเนี่ยนะ <laughs> อาจจะถูกมองข้าม
ค่ะ
ทำความเข้าใจกันแบบนี้ก่อนอย่าลืมว่าปี 62 ที่เรามีพรรคเล็กพรรคน้อยเข้ามาเป็นพรรคร่วมรัฐบาล11 พรรคนะพรรคหนึ่งเสียงเนี่ยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าสูตรคำนวณของกกต.บัตรเลือกตั้ง1ใบลงทั้งเขตแล้วก็เอาคะแนนไปให้คะแนนของพรรคด้วย
อืม
แต่พอ ปี 66 กติกาเปลี่ยนแล้วตอนนี้
ค่ะ เปลี่ยนแล้วเป็นบัตร 2 ใบ โดยใช้สูตรการคำนวณคือหาร 100 100 คือตัวเลขปาร์ตี้ลิสต์ที่จะเข้าสภา
ครับ
ใบใครใบมันนะสสเขตนะคะ เอาเฉพาะคนที่ได้ที่ 1 คนนั้นได้เป็นสสเขต
พวกที่ลงเขตจะได้ กี่หมื่นก็ตามมาเป็นที่2ติด
ทิ้ง คะแนนทิ้งหมด
ตกน้ำไปทั้งหมด
มานับอีก 100 คนที่จะเข้าสภาเป็นสสระบบปาร์ตี้ลิสต์นับจากใบพรรคที่แต่ละพรรคจะมีเบอร์ของตัวเองอะนะคะ
ใช่
เสร็จแล้วเนี่ยคนมาลงเลือกตั้งเท่าไหร่ เอา 100 ไปหาร
ครับ
ก็จะได้ตัวเลขคะแนนสำหรับสสปาร์ตี้ลิสต์1คนขึ้นมา
กติกานี้
กติกานี้
เป็นกติกาเดียวกับปี 54
ใช่ โอ้ถ้าทันตอนเลือกตั้งปี 54 จริงๆเนี่ยกติกานี้คิดไม่ยากคำนวณไม่ยากนะ
ใช่ แต่ว่ามันสะท้อนให้เห็นว่าโอกาสที่พรรคเล็กจะเข้ามาในสภาครับคุณนรินทร์ยากเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ
ลองดูผลการเลือกตั้งปี 54 นะ มีแค่ 11 พรรคที่ได้สสเข้ามาในสภา
11 พรรคที่ได้สสเข้ามาในสภา
ใช่
แล้วพรรคที่ได้คะแนนเยอะจริงๆเนี่ยมีกี่พรรคล่ะมีไม่กี่พรรคหรอก
เกินร้อยมีแค่2พรรค
ค่ะ
คือเพื่อไทย 265 ครับเกินครึ่งหนึ่ง
นี่คือแลนด์สไลด์นะคะ อืม
ประชาธิปัตย์ 159พรรคที่ได้หลัก10ภูมิใจไทย34ชาติไทยพัฒนา19
ค่ะ หลักสิบนี่มีแค่2พรรคเองนะไม่เยอะด้วยนะ
ต่ำ10ชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดิน
7ค่ะ
พลังชน
7เหมือนกัน
มาตุภูมิ
2
แล้วก็พรรครักประเทศไทย
ปัจจุบันนี้บางพรรคนี่ไม่มีแล้วนะ
ใช่ครับมีพรรคที่ได้1เสียงหลุดเข้ามาในกติกาปี 54 เพียงแค่3พรรคเท่านั้น
ค่ะ 3พรรค3คนเลย
ประชาธิปไตยใหม่
ค่ะ
มหาชนแล้วก็รักสันติ
อืม
เห็นไหมครับจะเห็นความแตกต่างกติกาเดียวกันเมื่อปี
ค่ะ
54 สะท้อนชัดเจนโอกาสของพรรคเล็กยากมาก
อืม
หลุดเข้ามาแค่3พรรคของปี 66 นี่หลุดเข้ามาเป็น10พรรค
เนี่ย62ใช่ไหม
ขอปี 62
พอมาปี 66 นะคะคุณผู้ชมจำภาพนี้เอาไว้อนุมานได้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะออกมาทรงนี้หรือเปล่า
ชะตากรรมเดียวกันเลย
หนึ่งคือมีพรรคที่เข้าไปในสภาแค่ไม่กี่พรรคแล้วก็มีพรรคที่คะแนน1เสียงหรือว่าต่ำ10เนี่ยก็น้อยด้วยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
การเลือกตั้ง 66 ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งมันเดิมพันสูงมาก
ค่ะ นะ
อนุรักษ์นิยมก็ประกาศตัวตนชัดเจน
ค่ะ
ขั้วเสรีนิยมก็พยายามจะช่วงชิงกลับมาให้ได้
โอ้ได้ตอนนี้
เหมือนกับอยู่ในสถานการณ์ที่คน ต้องเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
คือถ้าเราไปเลือกอันอื่นๆที่เขาไม่ได้ประกาศตัวชัดเจนว่าเป็นผู้นำอุดมการณ์นะ
ครับ
ก็กลายเป็นว่าเสียงที่เราเลือกมันจะหายไปหรือเปล่า
ก็อีกฝ่ายหนึ่งประกาศตัวจะเป็นตัวแทนของคนกลุ่มหนึ่งเพื่อสกัดฝ่ายตรงข้าม
ใช่
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่ง
ค่ะ
สมมติอยากจะส่งสองลุงกลับบ้าน ก็ต้องเลือกในเชิงยุทธศาสตร์
ก็ต้องเลือกพรรคที่จะชนะ
ไหลไปที่พรรคใหญ่เท่านั้น
ที่จะทำได้
อาจจะมีคนรู้สึกว่าถ้าเลือกพรรคเล็กไปได้มาต่ำ
ค่ะ
1 เสียง2 เสียงเนี่ยมันจะไปสร้างความเปลี่ยนแปลง
ได้ไหม
ได้อย่างไร เลยเป็นงานหนักของพรรคเล็กเพราะว่าการเดิมพันมันสูงการแบ่งขั้วมันก็ยังมีอยู่
ค่ะ นั่นน่ะสิคะนี่2แล้วนะ
ครับ
3ค่ะพรรคเล็กถูกมองข้ามคือเรื่องเงิน
เงิน สะท้อนจากคุณหมอระวีมาชมาดลพรรคพลังธรรมใหม่
มาให้สัมภาษณ์กับทางเนชั่นนะคะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของคุณหมอระวีเนี่ยคือเขารู้ว่าเขาเป็นพรรคเล็กใช่ไหมเขาพยายามที่จะผลักดันสูตรหาร500เหมือนที่ใช้ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
ครับ
ให้ได้
แต่เป็นบัตรเลือกตั้ง2 ใบ
ทำไมถึงจะต้องหาร500เพราะว่าตัวเลขคะแนนต่อ1สสเนี่ยจะน้อยลงกว่าหาร 100ในปี 62เนี่ยแค่
ใช่ ครับ และ
60,000 70,000 ก็ได้แล้วนะ
ใช่
เนาะ
ตอนนี้อาจจะขึ้นไป 3-4 แสน
ใช่ค่ะ
แล้วคุณหมอระวีจำได้ใช่ไหมครับก็เคยมีความพยายามจะรวมกลุ่มพรรคเล็ก ตั้งเป็นกลุ่มอัมโนเมืองไทย
ให้มีหลายๆพรรคแต่ว่ามาร่วมกันสู้แต่ว่าก็ไม่สำเร็จทั้งสองอย่างเลยนะ
มันจะได้แข็งแรง ก็ไม่สำเร็จทั้งสองแผนนะไม่ว่าจะเป็นการผลักดันสูตรหาร500แล้วก็ความพยายามจะตั้งกลุ่มอัมโนเมืองไทย
ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณหมอระวีบอกว่าหมดยุคท่านแคล้วนรปติไปแล้ว
โห
เดี๋ยวเราจะมาอธิบายนะว่าปู่แคล้วนี่คือใครสำหรับคนที่อาจจะไม่ทันในช่วงเวลานั้น
ค่ะ แต่อย่างน้อยๆที่รู้เนี่ยคือเขาคือคนที่ตระเวนหาเสียงเดินอย่างเดียวเลยนะไปตรงนั้นไปตรงนี้ในเขตของตัวเองนะคะคนรู้จักแล้วก็เลือกเขาเขาก็ได้เป็นสสตั้งหลายสมัยแน่
พูดง่ายๆการก้าวเข้าสู่ตำแหน่งสสของคุณแคล้วในเวลานั้นเนี่ย
ค่ะ
เงินไม่ใช่ปัจจัยหลักการลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนจนได้รับความนิยมจนได้เป็นสสนั่นต่างหากแต่ครั้งนี้คุณหมอระวีบอกว่ามันหมดยุคไปแล้ว
ค่ะ ไม่มีแล้ว
คุณหมอระวีเปรียบเทียบกับพรรคตัวเองเนี่ยบอกมีเงินสนับสนุน
ค่ะ
100,000 ต่อ1เขต
โอ้โห 100,000
เราจึงส่งน้อย
ก็คือส่งว่า
ไม่ครบหรอก400เขตอ่ะ
ผู้สมัครเขตส่งน้อยๆเพื่อให้ได้มีสิทธิ์ในการส่งรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์
คือครั้งนี้จะส่งปาร์ตี้ลิสต์ได้อย่างน้อยคุณต้องส่งสสเขต
ค่ะ
1เขต
ใช่
นะครับแล้วหลายๆพรรคก็ไม่ใช่ว่าจะส่งแค่1เขต เขาก็ต้องพยายามส่งหลายเขตแม้ว่าจะรู้ว่าโอกาสที่จะได้สสเขตเนี่ยมันยากแต่อย่างน้อยเนี่ยให้สส ให้ผู้สมัครสสเขตอ่ะไปช่วยหาเสียงให้พรรคไง
อ๋อก็ต้องไปประกาศไงว่าอย่าลืมพรรคนี้พรรคนี้เบอร์นี้เบอร์นี้นะ
คือมันไม่ใช่ว่าส่ง1เขตปุ๊บพอแล้วรอคะแนนปาร์ตี้ลิสต์อย่างเดียว
ค่ะ เดี๋ยวไม่มีคนหาเสียงให้
ใช่มันก็เสียเปรียบในแง่นี้ก็ต้องลงทุนมากส่งเขตให้ได้มากที่สุดเท่าที่กำลังของพรรคนั้นจะทำได้
ค่ะ ใช้เงินเยอะไปอีกทั้งๆที่รู้ว่าอาจจะไม่ชนะด้วยซ้ำ
ระบบปาร์ตี้ลิสต์ครั้งนี้
ค่ะ
ปี 62 60,000 70,000 ก็ได้แล้ว ครั้งนี้พอหา100แล้วปาร์ตี้ลิสต์เหลือแค่100คนเนี่ยนะครับลดจาก 150เนี่ย
ค่ะ
อาจจะต้องใช้คะแนน 350,000
ก็คิดง่ายๆ 350,000 ก็จะมีคนมา35 ล้าน
หรือ
ในการเลือกตั้งนะ
ถ้าคนออกมากันแบบโอ้โหถล่มทลายเป็นบัตรดีสัก40ล้าน
ก็ 400,000 คะแนนต่อ1ที่นั่งค่ะ
กว่าจะได้ปาร์ตี้ลิสต์มานะครับเกิดเป็นคำถามเรื่องความเสมอภาคความเท่าเทียม
คุณหมอเนี่ยแหละถามผมรู้สึกว่าผมอ่ะไม่เสมอภาคกับชาวบ้านเขาเลยไม่แฟร์เลย
ระหว่างพรรคเล็กกับพรรคใหญ่
ใช่ ถ้าจะแจกแจงว่าพรรคเล็กพรรคใหญ่แตกต่างกันด้านความเสมอภาคยังไงเรามีเป็นข้อๆเลย
หมอเล่าให้ฟังถึงสถานการณ์ที่พรรคเล็กต้องเผชิญ
ค่ะ นะ
แล้วทำไมถึงสู้พรรคใหญ่ไม่ได้
ค่ะ
เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องงบประมาณ
เรื่องตังก่อนเลยอันดับแรก
ก็ให้สังเกตเวลาที่พรรคใหญ่เขาจัดเวทีปราศัย
ค่ะ
ระดมคนมาฟัง คุณหมอบอกว่าตัวเลขมันน่าจะสักหัวละ 500 แล้วถ้ามา
ต่อคนนะ
10,000 คนน่ะก็คูณกันไปสิ
5 ล้านอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่
ทีเดียวอ่ะ
คุณหมอตั้งคำถามกลับถ้ามาฟรีทำไมพรรคเล็กจัดไม่ได้
ก็ใช่เนาะ
คือมันไม่มีทางเลยที่พรรคเล็กจะไปจัดแล้วจะมีคนมาฟัง เป็นหมื่นๆคน
หรือว่าจะมีแต่คนที่อยากจะฟังแล้วมาไม่เกี่ยวอะไรกับค่าเดินทางใดๆทั้งสิ้น
คือมันก็คงมีแต่ว่าในทางการเมืองก็พอจะรู้กันอยู่ว่ามันก็ไม่ใช่ทั้งหมดหรอก
ถ้าต้องการภาพที่อลังการมันก็ต้องประมาณนี้ละค่ะ
ต้องมีจัดตั้งบางส่วนแน่นอน
ใช่
แล้วก็เนี่ยข้อมูลที่เขาพูดกันก็อย่างเช่นหัวละ500 นะครับคุณหมอบอกว่าพรรคใหญ่เนี่ยนะ
ค่ะ
ผู้สมัคร1คน1เขตเนี่ยงบประมาณ 20-30 ล้านบาทต่อคน
ในการหาเสียงทั้งหมดทั้งมวลนะเขตเดียวอะนะ 20-30 ล้าน
แล้วเมื่อกี้คุณหมอบอกว่า
มีแสนเดียว
100,000 ต่อ1เขตของพลังธรรมใหม่
จะสู้อย่างไร
นี่ไงเรื่องเงินที่มันทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมกัน
อ๋อ ค่ะ
โอเคบางคนลงพื้นที่มานานมีฐานเสียงแน่นอยู่แล้วก็อาจจะจ่ายน้อยลงหน่อย
เพราะว่าจ่ายมานานแล้ว
ก็อาจจะเดินให้ผู้คนยังจดจำได้ไม่ลืมแต่ถ้าคนหน้าใหม่จะมาสู้ในสนามนี้
หน้าใหม่ด้วยพรรคเล็กด้วย
แล้วไม่มีเท่านี้ก็หมายถึง 20-30 ล้านเนี่ย คุณหมอมองว่าไม่มีทางที่จะได้สสเลย เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาก็ อยู่ในพื้นที่ฐานเสียงเขาก็แน่นถูกไหมครับ
มันเป็นแบบความจริงที่เจ็บปวดเนาะ
ก็เลยมีคำถามถ้าลองคูณกันดูล่ะ พรรคใหญ่ส่ง400เขตจะใช้งบเท่าไหร่
ค่ะ เอา 400มาคูณ30
แล้วมันเป็นไปได้ยังไงที่มันจะอยู่ในกรอบ
ล้าน
ตามกฎหมายที่กกต.กำหนดเรื่องการหาเสียง
ใช่
ทั้งแบบแบ่งเขตและงบประมาณหาเสียงของแบบรวมของทั้งพรรคอ่ะ
ค่ะ
มันเกินอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเวลารายงานเนี่ย
ค่ะ
มันก็คงจะมีวิธี ซิกแซกได้แหละที่จะ รายงานไปตามที่กรอบของกฎหมายกำหนดแต่ใช้จริงเกิน
เพราะว่าเขาต้องทำบัญชีส่งกกต.ไงแต่ละพรรคนะคะ
ใช่ครับ หรือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะไม่ได้รู้ในเหตุการณ์วันนั้นนะคุณหมอเล่าให้ฟังการจับสลากบัญชีรายชื่อ
วันที่เขาจับกันเหรอคะ
ที่ต้องไปจับเบอร์ ของพรรค
ค่ะ
จริงๆเขาให้พรรคส่งตัวแทนเข้าไป5คนต่อ1พรรค
หนึ่งพรรคเข้าไปได้5คน
ส่วนใหญ่ก็จะมีหัวหน้าพรรค
เลขา
อะไรก็แล้วแต่
รองหัวหน้าพรรค
ตามเข้าไปนะครับพรรคเล็กเนี่ยได้5คนเป๊ะๆเลย
อ๋อ
ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
ค่ะ
แต่พรรคใหญ่คุณหมอบอกเห็นชัดๆเลยเข้าไปเป็น10คน
เอาเข้าไปได้ไงอ่ะ
แล้วไหนบอกกกต.บอกให้เข้าไปแค่5คน
เขาร้องกกต.แล้วนะแต่เขาบอกว่ากกต.ตอบไม่ได้
มันจะ ก็อาจจะด้วย ชื่อพรรคด้วยคนที่ยังอยู่ในอำนาจในพรรคนั้นไหม ที่ทำให้มันเกิดเหตุการณ์ความไม่เท่าเทียมเห็นไหมว่าจากเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องการจับสลากเนี่ย
ค่ะ คือพอมันหลายๆเรื่องมันก็น่าน้อยใจไง
มันยังเท่าเทียมไม่ได้เลยภาษาอะไรกับการเลือกตั้งที่จะเท่าเทียม
ไม่ได้ เนาะ
ของพรรคเล็กลองฟัง
ค่ะ
คุณหมอระวีสะท้อนจากผู้นำพรรคพลังธรรมใหม่ครับ
พรรคใหญ่ๆที่เขาจัดปราศัย ใหญ่ทุกวันออกทีวีทุกวันท่านสังเกตไหมไม่มีพรรคเล็กจัดได้ ทำไมฮะ ต้องยอมรับการจัดคนมาฟังการปราศัย ค่าเดินทางมาหัวหนึ่งไม่ต่ำกว่า500ครับ ท่านไปคูณเนี่ยถ้ามา10,000คนจะจ่ายไปกี่ตังค์กกต.ไม่รู้เหรอครับถ้ามาฟรีเนี่ยทำไมพรรคเล็กถึงจัดไม่ได้ลงเลือกตั้งสสเขตแต่ละที่ถ้าไม่มี 20-30 ล้านนี่ไม่มีทาง ได้สสครับคนที่จะสู้ใหม่เนี่ยนะครับถ้าไม่มีเนี่ยไม่มีทางทุกคนรู้ครับถ้าถามว่าแล้วพรรคใหญ่เขาใช้เงินเท่าไหร่ถ้าเขาส่ง400เขตเขตหนึ่งเขาส่งเขตหนึ่งลงทุนกี่ตังค์ เกินงบประมาณไหมในวันที่ไปจับสลากบัญชีรายชื่อนะครับก็ไม่เท่าเทียมครับพรรคหนึ่งเขาได้5คนผมเห็นบางพรรคใหญ่นะครับเดินเข้าไปเป็น10คนตรงนี้ให้เฉพาะหัวหน้าพรรคเข้าไปเท่านั้น พรรคเล็กได้เข้าไปคนเดียวแต่บางพรรคเข้าไป2เข้าไป3ความเท่าเทียมก็ไม่มี
อ๋อ
ที่คุณหมอสรุปมาให้แล้วก็แต่ก็ยังสู้ไง ยังอยู่ในการแข่งขันอยู่สำหรับพรรคพลังธรรมใหม่แม้จะรู้ตัวดีว่าโอกาสครั้งนี้ยากมากนะครับพูดถึงที่คุณหมอระวีบอกมันหมดยุคปู่แคล้วไปแล้ว
ค่ะ ยาก
นะปู่แคล้วหรือว่าคุณแคล้วนรปติเนี่ยเป็นใครอ่ะชวนย้อนอดีตให้ฟังกันสักหน่อยปู่แคล้วนี่เป็นสสขอนแก่นถึง8สมัย
ค่ะ โอ้ยาวนานเนาะ
เป็นสวเลือกตั้งครั้งแรกจังหวัดขอนแก่น 2543 นะครับ
ค่ะ
ดูสิท่านเกิดตั้งแต่ปี 2460 แล้วก็มาเสียชีวิตปี
อืม ค่ะ
2549 นะเป็นสสที่ได้รับการยกย่อง ใสซื่อมือสะอาดไม่มีประวัติด่างพร้อย
ไม่มี แล้วก็ขยันทำงานมีประชุมอะไรที่ไหนยังไงไปหมดทุกนัดนะคะถึงขั้นที่เป็นที่เชิดชูของ บรรดานักการเมืองด้วยกันน่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นตัวอย่างเนี่ยมีเรื่องเล่านะคะว่าก่อนที่จะท่านเสียชีวิตนี่มีอาการป่วยระหว่างที่ทำหน้าที่อยู่ในสภาด้วยนะทีนี้พออยู่ข้างในสภาเพื่อนสมาชิกก็เอาละพาส่งโรงพยาบาลพอไปโรงพยาบาลอาการดีขึ้นทำไงรู้ไหมกลับมาประชุมต่อ โอ้โห
คือสปิริตท่านแรงกล้าจริงๆแล้วที่คุณหมอเอามาเทียบก็คือก็ด้วยตัว
ใช่ ค่ะ
ท่านเองจริงๆที่ลงพื้นที่หาเสียง
เดินไปหาชาวบ้าน
จนได้รับคะแนนกลับมาเป็นสสถึง8สมัย
ค่ะ ทุกวันนี้ยังจะให้อยู่ไหมคะคนที่เดินไปเดินมามาหาชาวบ้านแล้ว
โดยไม่มีเงิน เพื่อจะไปลงในแต่ละเขตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วอย่างที่คุณหมอระวีบอกว่าพรรคต่อ1เขตเท่าไหร่นะ20 ถึง 30 ล้าน
ใช่เขตเดียวนะ
พอเราย้อนกลับมาดูประกาศกกต.เรื่องงบประมาณในการหาเสียง
ค่ะ
แบบแบ่งเขตเนี่ยนะ
ค่ะ
1เขต1คนเนี่ยไม่เกิน1,900,000 บาท
จะพอเหรอ พอไหม
<laughs> ไม่พออยู่แล้วเพราะว่าในความเป็นจริงที่เราพูดกัน
ค่ะ
เวลาเขาย้ายพรรค
เอาแค่กระบวนการตอนดูดเถอะนะสมมุติว่าเป็นสสเกรด A โอ้โหออร่าจับมาแรงลงปุ๊บมั่นใจเลยว่าชนะแน่ๆ 99% นะคะกระบวนการดูดนั้น 80 ถึง 100 ตัวเลขมันพุ่งไปไกลมากนะ
ราคามันไปขนาดนั้นแล้ว
หลักล้านนะคะ
ครับหรือจริงๆธรรมดาเนี่ยนะไม่ต้องแบบโหเกรด A ชัวร์ 100% ก็มี30 40 50นี่ก็มีอยู่แล้ว
ก็คือเป็น10อะเนาะ 10 ล้านอะเนาะ
ระดับ 80 ถึง 100นี่ บางคนบางท่านเขาก็พูดกันถึงขนาดนั้น
อุ้ยตัวเป็นทองแล้วเนี่ยขนาดเนี้ย
ในแวดวงการเมืองนะครับอีกอย่างหนึ่งที่คงจะเทียบกันเห็นชัดๆเลย
ค่ะ
พรรคเล็กๆกับพรรคใหญ่เนี่ยนะ เวลาหาเสียงอย่างการใช้รถแบบนี้
ค่ะ
โอ้โหมันสะท้อนถึง ต้นทุนทางการเมืองที่มีอ่ะ
จริง คือบางพรรคเนี่ยเรายกตัวอย่างนี้นะคะเป็นการหาเสียงแบบมินิมอล
ครับ
พรรคทางเลือกใหม่ค่ะคนนี้เลยอาจารย์อดุลย่าพรหมนะคะเป็นอดีตผอ.โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยท่านนะเวลาหาเสียงเนี่ยรถกระบะท่านใช่ไหมมีป้ายใช่ไหมท่านก็นั่งอยู่ในรถนะคะแล้วก็เหมือนกับมีไมโครโฟนที่ต่อขับเองพูดเอง
เนี่ยดูภาพเห็นไหมครับ
ใช่ขับเองพูดเอง
ปกติเนี่ยพรรคอื่นๆเขาก็จะเป็นแบบรถแห่รถใหญ่ๆ
คุ้นไหม ค่ะ
แล้วก็ขึ้นหลังกระบะ
ใช่
มีคนขับ บางทีมีคนช่วยพูด
ค่ะ
บางทีท่านก็พูดเองบ้าง
แต่อันนี้ท่านต้องขับเองท่านต้องพูดเอง
ส่วนใหญ่แล้ว หัวหน้าพรรคก็ยืนโบกไม้โบกมือเฉยๆนี่ทั้งขับเองพูดเอง
ค่ะ ทำทุกอย่างเอง
รถคันเดียวด้วย
ใช่ค่ะก็ไปเรื่อยๆโอ้ยไฟ
เทียบกับบางพรรค
LED เป็นจอติดอยู่ที่รถเลย
เหมือนกับโอ้โหจัดอีเวนต์ใหญ่ปล่อยกันเป็นขบวน
คุณเชื่อไหมค่าเช่าจอวันหนึ่งมันไม่ใช่ถูกๆนะ
ครับ
ถ้าเขาวิ่งทุกวันทุกวันเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมคือนี่
โอ้มันแพงนะ
ไม่ใช่รถกระบะแบบธรรมดาทำป้ายเอามาแปะ
แล้วเขาไม่ได้มีคันเดียวไง
นี่เป็นหน้าจอ
ค่ะ
ดิจิทัลนะเห็นไหม
ใช่ ตัวหนังสือมันเปลี่ยนได้
ที่ตาม รถบรรทุกขนาดเล็กแล้วก็ปล่อยขบวนวิ่งกันไป
ค่ะ
ทั่วพื้นที่เพื่อจะหาเสียง
แล้วดูสิว่าเขามีกี่คันจอดเป็นอู่เลยอะ เยอะมาก
อันนี้โอเคในภาพเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันเป็นของพรรคใดพรรคหนึ่งแต่จริงๆแล้วถ้าพรรคใหญ่ที่มีศักยภาพพอๆกันทำได้แบบนี้ทั้งหมด
ค่ะ อืม ทำได้หมด
ไม่ได้มุ่งว่าไอ้พรรคนี้ใช้งบประมาณเยอะ จริงๆแล้วเหมือนกันหมดสำหรับพรรคใหญ่
บางพรรคนะที่เป็นพรรคเล็กนะคะถึงขั้นที่บอกว่าคุณน่ะเอากระบะส่วนตัวมาไปหามาพรรคเนี่ยจะออกตังค่าป้ายให้แต่รถหามาเองนะ
ได้แค่นี้
มีจริง
ครับเพราะฉะนั้นเหนื่อยหนักหน่อยแล้วกันนะพรรคเล็ก
ๆค่ะ